สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกครั้งกับเกม Coral Island นะคะ มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรบ้างกับบนเกาะของเรานะคะ เป็น day ที่ ยี่สิบ จะสิ้นสุดฤดูสปริงแล้วนะคะ มาเริ่ม ตึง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 จำไม่ได้อะเมื่อวานทำอะไรบ้าง รู้สึกว่าจะลงทะเลไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ น็อกน็อกอุ้ย ใครมาเคาะบ้าน อุ้ยกระตวยโคเก้ของเรามาแล้ว Good morning Pancake เอาสัตว์มาส่งนะคะ อีกระตุย มาดูสิ ใครมาร่วมครอบครัวกับเราเนี่ย หา นอน เจ้าตัวน้อยนี้ก็พร้อมที่จะไปสำรวจบ้านใหม่แล้วล่ะ ขอบคุณครับ เนี่ยขึ้นมาบนบ้าน แล้วดูที่ขาเป็นสีชมพูเป็นรูปหัวใจด้วย <laughs> การที่เราสร้างความเชื่อใจความรักกับสัตว์เนี่ย มันก็เป็นเจอร์นี่ที่สวยงามนะ เจ้ากระต่วยเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวแล้วดูแลให้ดีล่ะ รับทราบ นี่ยิ้ม โคเก้ is now part of your family. Okay. ฮะฮะฮะ โคเก้ look happy today.
โอเค เฮ้ย กระโดดกระโดด ตัวมันลอยๆเนาะ มันแบบไม่มีเงา ดูตัวเรายังมีเงา โคเก้ไม่มีเงา โคเก้กระโดดไหม
ไม่ทำอะไร วันนี้วันเกิดของวอลเตอร์นะคะ เอ้ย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 ไปไหน น้องยังออกนอกบ้านไม่ได้นะคะ <laughs> กระโดดอยู่ในบ้านนี้แหละ โอเค ฉีดวัคซีนยัง อุ้ย คุณหลิง แพนเค้กรีบไปที่แลบเร็ว มีอะไรเอ่ย แล้วคุณหลิงวิ่งอย่างเร็ว วิ่ง approach เราเลยนะคะ กำลังรออยู่เลย เดินช้าจริงๆเลยแพนเค้ก <laughs> ไม่ได้นอนเลยนะเมื่อคืนเนี่ย ตื่นเต้นมากที่จะให้ดูอันนี้ มาเร็ว ฉันมีอะไรจะให้ดู นี่คือ driving suit สองจุดศูนย์ ไม่ใช่ชื่อที่โอเคนักหรอก แต่ว่ามันโอเคนะ ฉันเพิ่มลำโพงเพิ่มไมค์ไปกับที่ส่วนของ mouthpiece ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของหู มันจะทำการประมวลผลนะคะ process แล้วก็แปลภาษาของมือฟ็อกนะคะ ว้าว แล้วก็เพิ่ม display ที่ goggle ด้วยนะคะ มันสามารถที่จะแปลข้อความที่เขียนโดย merfolk ด้วยนะคะ นี่ทำเร็วขนาดนี้ได้ไงเนี่ย อัดกาแฟหนักมาก รู้สึกเหมือนย้อนกลับไปทำ thesis เลย โอเค นั่นแหละ ขอให้สนุกตอนอยู่ใต้น้ำนะ รับทราบครับผม ทีนี้ก็คุยกับ Merfolk ได้แล้ว ซึ่งแพนไม่ค่อยรู้เส้นเรื่องของ Merfolk เลยนะคะ มาดูซิ ใครส่งจดหมายมาจาก Mayor Connor นะคะ บอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมี Planting Festival นะคะ ก็ให้เราไปร่วมเนาะ ตั้งแต่ แปดโมงถึงบ่ายสอง ที่ Forest right behind your farm นะคะ เก็บน้ำผึ้ง ทิวลิป ไวโอเลต แล้วก็ Daffodil นะคะ จริงๆมันสามารถเอาไปหมักได้นะคะ น้ำผึ้งเนี่ย แล้วมันก็จะได้ราคามากกว่านี้ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะ เอามาขายก่อน โอเค ปล่อยน้องๆของเราออกมาดีกว่า ออกมาเดินเล่นเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ด้วย รู้สึกวันนี้ถ้าเดาไม่ผิดเนี่ย เจ้าสีน่าจะมีขนให้ตัดแล้วนะคะ นี่ไงจริงด้วย แล้วเราไม่มีที่ตัดขนนะคะ
แล้วทำไมขึ้นไปอยู่บนที่กินอาหารเนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อที่ตัดขนน้องสี่นะคะ โอเค รดน้ำต้นไม้ค่ะ โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว แพนว่าวันนี้เนี่ย เอ้ย ต้มขยะเสร็จแล้ว แพนว่าวันนี้เนี่ย อุปกรณ์ของเราน่าจะได้หรือเปล่า เราน่าจะไปลงเหมืองได้นะคะ แมลงพวกนี้ขายก่อน นี่นี่ โอเค เอาขยะไปต้ม ต้องทำ compost ด้วยเนาะ ไว้ทำปุ๋ย แพนก็ลืม จะทำ compost ทุกทีก็ลืม เครื่องทำ compost อุ๊ยอันนี้ใช้ Silver Kelp Essence โอ้ใช้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แพนจะทำเครื่องทำ compost นี่ ทำมาสัก โห มันต้องใช้ sap อะดิ sap นี้ได้จากการฟันต้นไม้หรือเปล่า เอามาสักสองเครื่องแล้วกันนะคะ โอเค ทุกคนมันไม่มีที่จะวางแล้วอะ เครื่องทำ compost วางไว้ตรงนี้
ใช้ trash โอ้ ใช้ trash โอเค เอา trash มา
เอาใส่ได้อันเดียวเหรอ อ๋อนี่ไม่คอมโพสยี่สิบ โอเค เดี๋ยวเราไปที่ร้านพาโบลนะคะ มาอุปกรณ์จ้าพาโบ receive เย้ ขอบคุณค่ะ เราอัปเกรดอะไรเราอัปเกรดอันนี้ดีกว่าเนาะ เรามี silver bar ปะเนี่ย กลับมาอีกครั้งจ้า อัพจอบ อัพจอบ หรือว่าขวานก่อนดี ขวานก็สำคัญเนาะ จอบนี้ไว้ก่อนก็ได้ อ้าว พาโบหาย เอาเป็นขวานเนาะ อ้าว ใช้ wood ยี่สิบ โอ้ย ตายแล้ว เดินไปเดินมา ไม่ใช่อะไรนะ ก็อัพ ไม่ใช่ว่าไม่เคยอัพ แต่แบบทำไมลืม อัพไปตัดต้นไม้ที่สวนแล้วกัน โอเค ตัดไม้ save ที่แล้วเนี่ย ตรงนี้แพนทำเป็นดงต้นไม้นะคะ สวยมากเลย เดี๋ยว save นี้ก็จะทำเหมือนเดิมนะ โอเค มาอีกรอบแล้วครับ เที่ยงครึ่ง ยังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ถ้าลงเหมืองนี่ก็ลง น่าจะลงไปได้สักห้าชั้นสิบชั้นละ โอเค อัปเกรดครับ ฝากด้วยนะ รู้สึกว่าวันนี้เราต้องเอาอะไรไปให้ซุกี้หรือเปล่า ต้องเอา spring vegetable ไปให้ซุกี้นะคะ ซุกี้อยู่ไหน อันนี้ อ๋อ ซุกี้อยู่นี่ ซุกี้ เอาอ้อยมาให้ thank you โอเคทุกคน หลังจากเพราะว่าพอวงเดินไปนู่นเดินไปนี่นะคะ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยมาลงใต้ทะเล เดี๋ยวดูแมปหน่อย เอ่อ เรา เราน่าจะไปคุยกับเขาได้แล้วหรือเปล่า แต่เราเดินย้อนกลับขึ้นด้านบนก่อนนะคะ เดินขึ้นซ้ายแล้วก็ขึ้นไป โอเค ตรงนี้สาหร่ายเยอะมาก ไม่ใช่สาหร่ายเขาเรียกอะไรซีวีด เดี๋ยวนะ โอเค เดินลงล่าง กระเป๋าเต็มอ่ะ คุณเต่า คุยไม่ได้ ได้รับ Organic Coffer โอเค ขอบคุณค่ะฟื้นฟู โอเค เราเดินตรงไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปปักสมอที่ตรงนู้นเนาะ อ้าวจุดที่เราสมอไว้ โอเคขึ้นเลย ขอบคุณคิบเบิลนะ กลับบ้านกลับบ้าน วันนี้ไม่เออระเหยนะคะ ของเต็มกระเป๋าเลย เดี๋ยวต้องไปแยกประเภทอีก ของจากใต้ทะเลเก็บเก็บ โอเค แล้วก็แมลงพวกนี้ขายนะคะ โมเรลด้วย โอเค โอเค เรียบร้อยแล้ว เข้าบ้านกัน ห้าทุ่มครึ่งแล้ว เอ้า วันนี้วันเกิดวอลเตอร์ ลืมวันเกิดวอลเตอร์ไปเลย โอเค ขอโทษด้วยนะวอลเตอร์ จบสำหรับวันที่ ยี่สิบ แล้วค่ะ Relationship สำหรับโคเก้ ทำเงินไปได้เกือบพันนะคะ โอเค คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะคะ อุ้ย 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 เกิดอะไรอะ รู้สึกเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ อย่าบอกว่าอะไรตกในฟาร์มของเรานะ ขอวิ่งออกไปดูหน่อย อุ้ย เอาอีกแล้วนะ อยากจะหลุดปากแล้วเมื่อกี้ มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ โอ้โห ตรงนี้มีกองขยะอยู่ จัดการซะเลย ไหนอะ <gasps> อะไรอะ มันคืออะไร แร่เงิน แร่ทอง คืออะไรอะ ได้บรอนซ์ เฮ้ย แพนไม่เคยมีอันนี้ตกลงมาเลยอะ ไม่กล้าขุด อุ้ย อุ้ย ขุดมาแล้ว สองครั้งแตกเลย <laughs> กลัวเวอร์ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ หรือว่าเล่นต่อไปเลยดีทุกคน เล่นต่อไปเลยแล้วกันเนาะ โอเค มา ก็เข้ามาเก็บไข่ไก่นะคะ
ลูกๆ อยากอัพไอเนี่ย อยากขยายลงเลี้ยงวัวให้มันใหญ่ขึ้น แต่หา hardwood บาไดน้องทำไมทำหน้าคิด looking โอเค ทำไมทำหน้าคิด น้องเป็ด แต่น้องไก่โอเค อ่ะไปไปไปอาจจะแบบคิดว่าเออเมื่อไหร่จะปล่อยหรือเปล่า
ปล่อยเลยจ้ามา เอาที่รีดนมวัวด้วย เออ ต้องไปซื้อที่ตัดขนแกะด้วยนะคะ
โอเค หนึ่งสองสามสี่ออกมาได้เลย
นี่ happy กันหมดละ <laughs> เก็บเก็บเก็บ แล้วก็เอาไข่ไปใส่ทำมายองเนส เครื่องไหนเนี่ย โอเค เอาขยะมาใส่เครื่องไว้นะคะ ขยะเยอะมาก อันนี้ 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 โอเค ไข่แล้วก็มายองเนสนี่แพนไม่แน่ใจ ต้อง offer นะคะ สองอย่างเลยทั้ง duck แล้วก็ทั้งปกติเนาะ อันนี้ด้วย จริงๆ ถ้าจะไม่ผิดไข่ปกติมันก็มันก็ต้องเอาไป offer หรือเปล่า เดี๋ยวไว้ไปซื้อ อุ๊ย อุ๊ย อ๋อมี planting festival นะคะ อ้าว เราจะยังไม่ได้ตัดขน <laughs> น้อง น้องยังไม่ได้ตัดขนอยู่ดี โถ เศร้าเลย งั้น อันนี้เดี๋ยวเราไปมีอะไรไป offer ก็ offer ก่อนนะคะ ใครที่เล่นเกมนี้แล้วแบบกั้นรั้วไหมคะ แพนเคยกั้นรั้วแล้วมันก็สวยแหละ แต่ชอบให้น้องเนี่ยเดินเล่นทั่ว มันน่ารักดี เพราะว่าน้องเขาไม่ได้แบบกินพืชผลของเราเนาะ โอเค เติมน้ำไว้ก่อน เก้าโมงยี่สิบแล้ว มาถวายของครับผม
โอเค Green Sea นะคะ แล้วก็ King Scallop อันนี้ยังเปิดไม่ได้
โอ้ งั้นเราต้องทำไอ้เครื่อง เครื่องตากแห้งละ ดูซิเครื่องตากแห้งทำยังไง อ๋อ เราทำได้เลยนะคะ เอามาเครื่องหนึ่ง โอเคไป ดูซิทำอะไรได้บ้าง นี่ได้จริงด้วย โอเค ตากแห้งไว้ เพราะว่าจะต้องเอาไปถวายเจ้า แพนจะย้ายกล่องนี้นะคะ ย้ายมาไว้กล่องนี้ โห นี่เรามีคอมโพสเยอะแล้วนะคะ ครับปุ๋ยก่อน ปุ๋ย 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 มาเลย โอเค อันนี้เก็บ แล้วก็ปุ๋ยมาใส่ไว้ โอเค แล้วก็เห็นเครื่องทำแร่ว่างอยู่นะคะ อุ้ย charcoal จะหมด charcoal นี้ทำจากอะไรได้บ้าง ได้แค่แปดอันเอง โอเค charcoal หมดอะทุกคน Charcoal รู้สึกมันจะทำได้นะ นี่อันนี้ อันนี้ทำได้แล้ว ทำมาสัก สองอัน สามอัน โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แปลกๆเนาะ แล้วก็อันนี้ใส่เป็น แครอทได้ไหม น่าจะได้นะ นี่ก็เก้า นี่ก็สามอันแหละ โอเค ได้จริงด้วย cauliflower โอเค อุ้ยเที่ยงแล้วทุกคน เราต้องไปร่วมงานแล้ว ขอเดินไปบริจาคของที่พิพิธภัณฑ์ก่อนนะคะ วันนี้รู้สึกว่าภาพมันกระตุกกระตุกนะคะ บริจาคของครับ นี่ นี่ ได้ reward มาหนึ่งอันนะคะ <gasps> dragon fruit ไปปลูกเลย เอาปลูกไม่ได้ อยู่นอก season ยังพอมีเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแพนแวบไปดูที่ร้านของพาโบลนะคะ ว่าเขาอัพอุปกรณ์ของเราเสร็จหรือยัง เอาวันนี้ปิดอีก เล่นมาจนหนึ่งฤดูกาลแล้วยังจำไม่ได้เลยร้านไหนเปิดร้านไหนปิด โอเค งั้นเราไปที่ร่วมงานกิจกรรมเลยนะคะ เดินไปแล้วกัน ไป ร่วมกิจกรรมกับชาวเมือง จะได้คะแนน merit point ด้วย เดินมาถูกหรือเปล่าเนี่ย
หรือว่าต้องไปเดินจากทางเข้าฟาร์มเหรอ เอาถูกแล้วถูกแล้วทางนี้ก็คือบ้านของลินดา โอเค
เอา เอา ทุกคน เอา ก็นี่ไง มาตอนบ่ายสองอะ เข้าไม่ได้แล้วทุกคน เรามัวแต่เออละเหย โถเอ๋ย ไปไหนอะทีเนี้ย ไม่ได้ร่วมกิจกรรมนี้เลยอะ ซะงั้น งั้นเดินมาดูนะคะ โอ้ ขอโทษทุกคนด้วย แพนมัวแต่เออระเหยอะ คิดว่าทันไง คิดว่าเข้าตอนบ่ายสองได้ อ่ะ อันนี้ก็ปิดอีก ทำอะไรไม่ได้ งั้นไปลงทะเลก็ได้นะคะ มาต่อเลย แต่เคียวมันฟันไม่ไม่หนุกมือเลย แพนว่าเดี๋ยวพอไปเอาขวานใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนแรกว่าจะอัพจอบเป็นเงิน แต่เดี๋ยวอัพเคียวเป็นทองก่อนแล้วกัน ขึ้นเลยนะคะ พลังงานหมดแล้ว เราเดินไปที่ โอ้ เพิ่งเห็น เราเดินไปที่ร้านฟิตแอนด์ซิปนะคะ โอ้ ดูพอกับแอนเต้นกัน เดี๋ยวทักทายชาวเมืองนะคะ
หิวมาก ยูริ ยูริชอบโดนัทปะ เอ้ากดผิด จะเอาโดนัทให้ยูริ น่าจะชอบนะคะเนี่ย ครั้งที่แล้วให้ดอกไม้แล้วบอกว่า เออดอกไม้มันกินไม่ได้ แสดงว่าน่าจะเป็นคนชอบของกินนะคะ เต้นโคตรมันเลยพอพี่โอ โอ้ วาคุอยู่ที่นี่ มีมัฟฟินขายเปล่าแฟรงค์ ดูสิ ไม่มีมัฟฟินนะดิ เอาขอโทษนะ วาคุ กินโดนัทเปล่า เอาคุยไม่ได้ด้วย จิม เคนนี่ เห็นแมวอยู่บนที่ร้านของแซมนะคะ ใช่ มีแมวตัวนึง ชื่อพีนัทกับบัตเตอร์หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด
ไอตัวพีนัทตัวสีสีเงินเงินนะคะ ส่วนไอ้เจ้าบัตเตอร์นี่ ตัวสีทอง สี่ทุ่มครึ่ง มาขุดเหมืองตอนสี่ทุ่มครึ่ง อุ้ย อ๋อ เทศกาล planting โอ้ แล้วแพนลืมอ่ะ แล้วเราไปยังไงอ่ะ เนี่ย มันนั่งเรือไปทางนี้แล้วมันไปเกาะแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ โอ้ หรือว่า จะว่าเออ ลบ save แล้วเล่นใหม่มันก็ยังไงอยู่ โอเค ไม่เป็นไรทุกคน ช่างมัน เสียดายอ่ะ แค่เสียดายเฉยๆ
เจอทางลงเลยด้วย โอเค ลง โอ้เจอทางลงโคตรเร็ว ดูก่อนมีแร่ไหม โอ้มีแร่ตรงนู้นนะคะ ตีตีตี มอนแอบโหดอยู่นะ โอเค ถ้าไปซื้อร้าน blacksmith แร่ทองนี่รู้สึกว่าจะอันละพันห้าป่ะ ถ้าซื้อเพื่อจะมาเอาอุปกรณ์นี้ก็คือ ตาแตกเหนื่อย
ค่อยมาต่อนะคะ โอเค เอาของทะเลไปตากแห้งไว้นะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็ยังตากแห้งได้อยู่ อ๋อ อันนี้ไม่ได้ โอเค เข้าบ้านนอนค่ะ โห วันนี้ยาวนานมากเลย <laughs> โอเค Look happy today ยังไม่นอน Go to bed ค่ะ จบสิ้นนะคะ อู้เราทำ scrap chest ได้ อยากได้อันเนี้ย สวยกว่านะคะ ทำเงินไปได้ สามพัน กว่าบาทนะ ถ้าเราขายปกติเนี่ย สี่สิบ กว่าบาทนะคะ แต่พอเอาไปตากแห้งเนี่ย ได้มา แปดสิบ เลย ว้าว ถือว่าของจากทะเลก็ดีนะคะ ที่เก็บไว้ นี่ถ้าปกติ แปดสิบ ติดดาวทองแดง เก้าสิบ นะคะ โอเค คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ ยาวนานมากเลย ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。